สวัสดีค่ะแม่จอยค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะลูกค่ะสวัสดีค่ะ
แม่จอยครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่จอยค่ะท่านผู้ชม ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เนาะ
ครับ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
งวดที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
เลขวิ่งคุณแม่เขาทั้ง
จ้ะ
สองตัวนะครับเนาะทั้งสามทั้งสี่ครับ
<laughs> โอ้ยขอโทษขออภัยเอฟ
ครับ
ซี หลายๆเด้
แต่ว่า
อเข้าแต่เลขวิ่ง
ครับเขาเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นแล้วคุณแม่เขาทั้งสองตัวเลยนะครับเนาะแต่ว่าจับคู่บ่ถือเท่านั้นเองเนาะครับเนาะแต่ว่าให้มาตรงโตเลยสี่กับสามเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ค่ะเลขวิ่งของคุณแม่เพิ่นให้มาสี่เนาะค่ะร่องสามค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะจ้ะ
กะเข่าเทิงบนเทิงล่างค่ะท่านผู้
คุณแม่
ค่ะ
ชม
ครับ
ค่ะ ผู้ใดวิ่งได้เต็มๆเลยค่ะ ละงวดนี้เนาะค่ะมาตามกับคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าสันฝันมื้อใดคะคุณแม่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ฝันแนวใดนอเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
แม่ฝันว่าแม่ก็จักไปไสบ่ไปซอยงานศพเขาว่าซั่นแม่ไปไปกับแม่ไปผู้เดียวแม่นี่ล่ะหมู่อยู่ทางหน้าหลายหลายก็บ่หลายดอกมีแปดคนก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งแม่ก็ไปจับโลงศพอีหยังสิมาตายคักตายแน่ตายดูแท้แม่ว่าคือสิโพดสิเหลือแท้แม่ก็ย่างเข้าไปจับโลงศพแม่ลูก
อืม
ค่ะ
อืมบ่แม่นคนบ้านเจ้าของก็บ่แม่นบ้านเจ้าของหั้งไป
ครับ
อืม
มาได้ไปไปอีหลีไปจนว่าห่วยไฟมีมาบมีมาบแล้วไฟเหลี่ยมอยู่
ค่ะ
ไปซอยเพิ่นว่าซั่นแม่น่ะ
อืม
อืมแม่ก็อ้าวไผสิมาตายดูตายได้แท้แม่ว่าตายคักตายแน่แม่ว่าจั่งซี้แม่จม
ค่ะ
อืม
จั่งใดต่อคะในความฝัน
อืมห่วยบัดนี้แม่ว่าตายแล้วห่วยว่าเจ้าของมานั่งโดนโอ้ยเมื่อก่อนเด้อพี่น้องแม่ว่าเมื่อก่อนเด้อแม่ว่าก็จังย่างมาย่างมามันเป็นคลับคล้ายคลับคลาลูกคือจังย่างออกมาจากวัดก็คือจังบ่แม่นวัดโอ้ยเรือนกูคือสิไกลแท้แม่ว่า
ค่ะ
อืมคือจังย่างออกคันออกมาจากวัดก็เข้าเรือนกูโลดเพิ่นว่าน่ะในฝันนั่น
ค่ะ
บัดนี้กูคือย่างไปไกลแท้แม่หรือว่าจั่งซี้
ค่ะ
จังว่าแม่วิเคราะห์ในความฝันของแม่ก็ที่ว่าจั่งใดโอ้ยบักโดนหนึ่งจะฮอดเรือนเด้ลูก
อืม
มาฮอดเรือนก็มานั่งอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
พวกน้องสาวนี่ล่ะย่างมาถามมาแต่ไสเอื้อยเขามาแต่งานศพเขาว่าซั่นแม่ว่า
อื
เออ
ม
บ่ข้อยบ่ได้ไปมันว่า
ค่ะ
อืมแม่ก็ไปแม่ก็มาเรือน
แล้วก็ อืม
ตื่นเช้ามาก็ได้ไปงานเขาอีหลี
ค่ะ ฝันส่ำนี้บ่คะคุณแม่
ฝันส่ำนี่ตื่นเช้ามาก็ย่างไปชวนน้องสาวว่าไปงานเขาตายอยู่โนนปลาเล่าอุบันเนิงนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แม่ก็ไปมันรู้จักกันนะนาง
อืมตื่นตื่นเช้ามาได้ไปอีหลี
ค่ะ
ได้ไปอีหลีไปงานศพอีหลี
อืมแต่ในความฝันนี่รู้จักกันบ่ครับกับคนที่เสียชีวิต
อืม
ในในในนั้นหมู่
บ่รู้เนาะ
ฮู้แต่ผู้ทางพี่
ครับ
อืม
ในความฝันบ่รู้แต่ว่าความ
ทางพี่มันเป็น น้องเสี่ยว
ครับ แต่ว่ายังมาเช้าที่ได้ไปอีหลีนี่รู้จักกันอยู่
แม่นไปอีหลีไปงานอีหลี
แต่ว่าแต่ว่าในความฝันบ่รู้จักกัน
บ่ฮู้
อืมครับ
แม่บ่ฮู้อีหลีแม่บ่อันนี้ดอก
อืมอ่ะเราก็จับจากความ
ค่ะ
อืม
ฝันเนาะจับจากความฝัน
แม่สิจับจากความฝันตี
ค่ะ ในความฝันนี่
เลข
คุณแม่นี่ เห็นโลงศพชัดเจนบ่คะ
โอ้ยบ่สัตว์จั่งใดก็ย่างอ้อมโพนอยู่ย่างอ้อมศพ
ยังอ้อมโลงอยู่เนาะ
ย่างอ้อมโลงเว้าผิด
ค่ะ บาดนี้เห็นศพบ่คะในความฝัน
บ่เห็นลูกเขาปิดไว้อย่างดีเอาไฟติดมือบับมือบับอือ
อืม
แม่ก็ย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แม่ก็เฮ้ยย่างอ้อมก็เลยจมเนาะไผคือมาตายคักตายแน่แม่ว่า
ค่ะ
คือสิโพดสิเหลือแท้แม่ว่าจั่งซี้
ค่ะ
อือ
ในงานศพนี่มีผู้เฒ่าบ่คะ
มีมีผู้ผู้เฒ่านั่งอยู่ข้างล่างจั่งซี้พวกแม่แม่ทั้งแปดคนอยู่ทางเทิงอยู่อยู่เทิงศาลาก็บ่แม่นศาลามันสิเป็นเนินขึ้นสูงแหน่จักหน่อยนะลูก
ค่ะ
ผู้เฒ่าอยู่ภาคนี้เพิ่นนั่งเคี้ยวหมากอยู่
ผู้เฒ่าจักคนคะ
ผู้เฒ่าผู้เดียว
ผู้เฒ่าผู้เดียวเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
แม่นผู้หญิงผู้หญิงลูก
ผู้หญิงเนาะค่ะนั่งเคี้ยวหมากอยู่
แม่นแม่นแม่น เออ
แล้วก็คนอีกแปดคนนั่งอยู่เทิงๆบ่คะ
นั่งอยู่เทิงๆเขาก็แนมเบิ่งแม่ก็เว้านำกันอย่างดีหั้นบ่รู้จักกันแหมลูก
อืม ค่ะ
เออ
อันบ่รู้จักกัน
แม่ก็ย่างอ้อมโลงแม่ก็ไปจับโอ๊ยคือเว้าแม่เว้าว่าตายคักตายแน่นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าโลงนี่ได้จับโลงชัดเจนเลย
แม่นแม่นจับเลย
อืม ค่ะ แนวทางนี่บัดคุณแม่ให้ตัวใดน้อ
แนวทางนี่แม่ก็ตีออกมาจักที่ก็สิว่าได้ล่ะเพิ่นไปวิเคราะห์เอาเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่แม่ตีจากของแม่มาอันสี่แปดศูนย์เลขสามตัวลูก
สี่แปดศูนย์เนาะ
สี่แปดศูนย์
ก็ แม่นแล้วก็ก็สี่ศูนย์แปดศูนย์ลองสี่อันสี่แปดนำแหน่เด้อ
สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดตัดเลนเนาะ
อืม ครับ
แม่นตัดเลนลูกตัด
คุณแม่ค่ะ
สี่แปดศูนย์ตัด
เลน
บัตรเลขวิ่งเด้ใน
เลน
เลขวิ่งมักศูนย์แฮง
งวดนี้ มักศูนย์แห้งเน้นศูนย์บ่คะ
แม่น เน้นศูนย์เลยวิ่งศูนย์เน้นศูนย์
อืม ร่องมีบ่คะ
ลองเก้าเด้อจ้าเด้อรอบนี้
ร่องเก่าเนาะ
ศูนย์ล่องกัน
แม่น
ค่ะ วิ่งศูนย์มักศูนย์แห้งเด่นคือศูนย์เนาะค่ะ
แม่น แม่นแม่น
ร่องลงมาคือเก่าคุณแม่ให้มาเลขวิ่งค่ะ
แม่น แม่น
งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งของคุณแม่ให้มาเข่าทั้งสองตัวเนาะค่ะ
แม่นแม่น
คุณแม่ให้มาสามกับสี่
แม่น
เลขวิ่งของคุณแม่กับเข่าเทิงสามเทิงสี่ค่ะ
<laughs> จำบ่ถูกเนาะ
ค่ะแล้วงวดนี้คุณแม่เพิ่นปล่อยเพิ่นให้เลขวิ่งมาก็คือศูนย์
จ้ะ
กับเก้าเนาะค่ะ
แม่นแม่น
ก็ลองไปจับใส่กันเบิงค่ะท่านผู้ชมเพื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับแม่จอยในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ครับ
ค่ะ แนวทางของคุณแม่ให้มาชัดเจนค่ะ
อืม
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
สำหรับตัวเลขของคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับในความฝันเพิ่นแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแตกต่างไปจากตัวเลขของคุณแม่ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเนาะเป็นแนวทางเพิ่มเติมได้ครับผมเพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขบ่คือกันเนาะ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีดอกลูกแม่สิย้ำแต่ว่าศูนย์นี่ล่ะคันแม่มักตัวใดมันก็
อืมแสดงแสดงว่าคุณแม่นี่มักศูนย์แห้งมั่นใจศูนย์แห้ง
มาตัวนั้น มักแรง
อืมครับฟัน
ค่ะ
เออ
ก็ไปจับใส่เอาเนาะคุณแม่
ธงศูนย์ว่าซั่น ครับ
แม่นแม่นแม่นจับใส่เอา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาตามให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะนี่เป็นต่อวีคต่องวดค่ะ
จ้ะ ค่ะ ๆ
เดี๋ยวถ้าฟันธงอีหลีก็คือของสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นๆ ๆ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่จอยหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
หวัดดีค่ะ
ครับขอบคุณแม่จอย
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จอยค่ะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะแม่จอยนี่เพิ่นฝันสั้นๆเพิ่นว่าฝันว่าได้ไปงานศพเพิ่นว่าแต่บ่ฮู้ว่าเป็นศพไผเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นเฮือนไผเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าไผเสียชีวิตเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าหันในความฝันได้ไปเพิ่นว่าไปพ้อผู้เฒ่าเนาะค่ะ นั่งเขี่ยวหมากอยู่ทางล่างเพิ่นว่าค่ะอยู่ข้างทัดๆโลงนี่ละเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เห็นคนอีกแปดคนนั่งอยู่เทิงๆเฮือนเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะแม่จอยนี่ก็ไปแล้วก็ไปลูบโลงเพิ่นว่าไปจับโลงลูบโลงก็ยังได้เว้าอยู่ว่าผู้ใดคือตายดูแท้เพิ่นว่าคือเสียชีวิตดูแท้เนาะค่ะ ในความฝัน ได้จมได้เว้าแล้วแม่จอยก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือสี่แปดศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ สี่นี่เป็นนามของโลงศพเนาะค่ะสี่เหลี่ยมเพิ่นให้มาเป็นสี่เพิ่นว่าแปดนี่เป็นนามของคนเพิ่นว่าคนนี่แปดคนเพิ่นว่านั่งอยู่ข้างเทิงเนาะค่ะ ศูนย์นี่เป็นนามของคนที่เสียชีวิตเนาะค่ะให้เป็นศูนย์เลขสามตัวร่วมกันเป็นสี่แปดศูนย์ตีจากฝันค่ะส่วนตัดเลนค่ะสี่ศูนย์แปดศูนย์นี่มักแห้งเพิ่นว่าค่ะ วงกลมให้เนาะค่ะแต่ก็อย่าลืมกลับนำเพิ่นว่าค่ะสี่แปดนี่ก็เป็นเลขตัดเลนค่ะ เลขวิ่งในงวดนี้แม่จอยให้มาศูนย์เนาะค่ะรองเก้า รองเก้านี่เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ะจังได๋เก้าก็น่าสิมาเพิ่นว่าค่ะแต่ว่ามั่นใจแห้งก็คือวิ่งศูนย์นี่วิ่งโลดเพิ่นว่าค่ะมาแท้แต่บ่ฮู้ว่าสิบนหรือล่างเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จอยค่ะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ค่ะถ้าท่านผู้ชมเนาะค่ะชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเด้อค่ะจังสิบ่พลาดเนาะค่ะตัวเลขเด็ดๆคลิปดีๆที่สาวหนิงได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ